สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Iconic-Q Podcast ช่องที่พาเพื่อนๆ ไปสำรวจและเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของภาพยนตร์ เกม การ์ตูน และสื่อต่างๆ จากต้นกำเนิดไปจนถึงยุคปัจจุบัน พร้อมข้อมูลที่อัดแน่นครบถ้วนและลึกซึ้งแบบเจาะลึก
พวกคุณเคยไหมครับว่าเวลามองภาพเก่าๆ รู้สึกว่าเหมือนมีบางอย่างจ้องเข้ามา มองภาพหนึ่งใบ แล้วมีเงาของอะไรบางอย่างที่ไม่ควรอยู่ตรงนั้น และนั่นแหละครับ คือจุดเริ่มต้นของเกม Fatal Frame หนึ่งในเกมสยองขวัญที่หลอนทางจิตใจที่สุดในโลก ตำนานเกมผีญี่ปุ่นที่เปลี่ยนความกลัวให้เป็นภาพถ่ายทำให้ผู้เล่นหลายคนไม่กล้ามองกล้องถ่ายรูปเหมือนเดิมอีกเลย วันนี้ผมอยากจะชวนทุกคนมาดูกันว่าทำไมเกมนี้ถึงถูกจดจำในฐานะหนึ่งในแฟรนไชส์สยองขวัญที่มีเอกลักษณ์มากที่สุด
Fatal Frame หรือชื่อญี่ปุ่นว่า Zero และในยุโรปเรียกว่า Project Zero คือหนึ่งในซีรีส์เกมสยองขวัญจากญี่ปุ่นที่มีเอกลักษณ์ที่สุดในโลกครับ ซีรีส์นี้ถูกสร้างและพัฒนาโดย Tecmo หรือชื่อเต็มในยุคหลังคือ Koei Tecmo ทีมพัฒนาเดียวกับที่สร้าง Dead or Alive แต่แทนที่จะเป็นเกมต่อสู้หรือแอคชั่นสวยๆ พวกเขากลับตั้งเป้าไว้ว่าจะสร้างเกมที่น่ากลัวที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ บนเครื่อง PlayStation สอง รุ่นใหม่ในตอนนั้น และเปิดตัวครั้งแรกในปี สองพันหนึ่ง แม้จะเป็นเกมที่ไม่ได้ขายดีแบบถล่มทลาย จุดเริ่มต้นของความกลัวนี้มาจากสองบุคคลสำคัญ มาโกโตะ ชิบาตะ และเคสุเกะ คิคุจิ หลังจากทั้งคู่ได้สัมผัสพลังของเครื่อง พี เอส สอง และเห็นความสำเร็จของ Silent Hill พวกเขาก็อยากลองสร้างเกมสยองขวัญในแบบของตัวเอง แต่แทนที่จะเลียนแบบฝรั่ง พวกเขากลับหันมาหารากเหง้าของความกลัวแบบญี่ปุ่น และแรงบันดาลใจหลัก มาจากประสบการณ์ส่วนตัวของชิบาตะเอง เขาเคยเจอเหตุการณ์เหนือธรรมชาติจริงๆ ตั้งแต่เด็ก เลยเอาความรู้สึกนั้นมาใส่ในเกม ความกลัวที่ไม่ต้องมีปีศาจตะโกนใส่หน้า แต่เป็นความเย็นยะเยือกที่ค่อยๆ แทรกซึมเข้ามาในใจ เหมือนผีที่ยืนอยู่ข้างหลังเราโดยไม่รู้ตัว Fatal Frame พาผู้เล่นย้อนกลับไปในญี่ปุ่นยุค หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ แต่ละภาคจะมีสถานที่ที่ถูกคำสาปหรือเกิดเหตุเหนือธรรมชาติ และเราจะได้เล่นเป็นตัวละครหญิงที่เข้าไปสืบเรื่องราวความลับ พร้อม อาวุธเดียวที่เธอมีคือ Camera Obscura กล้องถ่ายรูปโบราณที่สามารถจับภาพและสะกดวิญญาณได้ ชื่อของกล้องนี้มาจากงานวิจัยของดรคุนิฮิโกะ อาโซ นักวิทยาศาสตร์ในโลกของเกมที่เชื่อมโยงกับเหตุการณ์เหนือธรรมชาติในหลายภาค และนั่นคือเสน่ห์ของซีรีส์นี้ การสู้ผีไม่ใช่เรื่องของกำลังหรือเทคโนโลยี แต่คือความกล้าที่จะมองตรงเข้าไปในความตายผ่านเลนส์ของกล้อง เริ่มจากภาคแรกกับ Fatal Frame หรือที่ในญี่ปุ่นรู้จักกันในชื่อ Zero มาโกโตะ ชิบาตะ ผู้กำกับของเกม และเคสุเกะ คิคุจิ โปรดิวเซอร์ของซีรีส์ ต่างเห็นพ้องกันว่าความกลัวที่แท้จริง ไม่ได้มาจากเสียงดัง ๆ หรือปีศาจรูปร่างประหลาด แต่มาจากบรรยากาศ ความเงียบ ความเปลี่ยว และสิ่งที่เราไม่เห็นแต่รู้ว่ามันอยู่ตรงนั้น เขาเลยหยิบแรงบันดาลใจจากหนังผีญี่ปุ่นยุคทองอย่างริงกู หรือจูออน รวมถึงหนังสงครามที่เล่นกับความตายและจิตวิญญาณ มาผสมกันจนกลายเป็นบรรยากาศที่ทั้งหลอนและสวยงามในเวลาเดียวกัน เรื่องราวในภาคแรกของ Fatal Frame จะพาเราไปรู้จักกับมิกุ ฮินาซากิ เด็กสาวที่มีความสามารถในการรับรู้วิญญาณ หลังจากพี่ชายของเธอหายตัวไปในคฤหาสน์เก่าชื่อว่าฮิมุโร่แมนชั่น เธอจึงตัดสินใจเข้าไปตามหาเขา และสิ่งที่รอเธออยู่ในนั้นก็คืออดีตที่ไม่ยอมหลับใหล เนื้อเรื่องของเกมมันเหมือนการสำรวจความทรงจำของสถานที่ที่เต็มไปด้วยคำสาป ความสูญเสีย และพิธีกรรมโบราณที่ผิดเพี้ยนไปจากเดิม และสิ่งเดียวที่มิกุใช้ป้องกันตัวไม่ใช่ปืนไม่ใช่ดาบ แต่เป็นกล้องถ่ายรูปที่ชื่อว่า Camera Obscura กล้องที่สามารถมองเห็นวิญญาณและจับภาพพวกมันเพื่อขับไล่ได้ ทุกครั้งที่คุณต้องหันเลนส์กล้องเข้าหาผี คุณต้องมองมันตรงๆ ไม่มีการหนีไม่มีการหลบมุม คุณต้องเผชิญหน้ากับความกลัวแบบซึ่งๆหน้าเพื่อจะถ่ายภาพมันให้ได้ในจังหวะที่แม่นยำที่สุด มันคือจิตวิทยาความกลัวในรูปแบบที่ต่างจากเกมผีอื่น ๆ ที่ผ่านมา เกมอย่าง Resident Evil หรือ Silent Hill มักให้คุณหนี หรือยิงเพื่อเอาตัวรอด แต่ Fatal Frame กลับบังคับให้คุณมองความกลัวในดวงตาของมัน ก่อนจะกดแชะ ตอนที่เกมออกในปี สองพันเอ็ด Tecmo โปรโมทเวอร์ชันอเมริกา โดยใช้สโลแกนว่า based on a true story หรืออิงจากเรื่องจริง เพื่อให้ความหลอนมันดูเข้มข้นขึ้นไปอีก เวอร์ชัน PlayStation สอง ได้เสียงตอบรับค่อนข้างดี ทั้งในแง่ของบรรยากาศที่ชวนขนหัวลุก กับกลไกกล้องที่ไม่เหมือนใคร จนทำให้ Tecmo ตัดสินใจทำเวอร์ชัน Xbox ที่ภาพสวยขึ้น แสงสมจริงขึ้น และเพิ่มเนื้อหาใหม่เข้าไปอีก และก็ไม่นานนัก ภาคต่อ Fatal Frame สอง Crimson Butterfly ก็ถือกำเนิดขึ้นในปี สองพันสาม ภาคนี้ถือเป็นภาคที่แฟนๆ ทั่วโลกพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า มันคือหัวใจของซีรีส์ Fatal Frame อย่างแท้จริง ทั้งในแง่เนื้อเรื่อง บรรยากาศ และความเจ็บปวดแบบญี่ปุ่นแท้ๆ ที่ซ่อนอยู่ในทุกซีนของเกม โดย Tecmo เจ้าเดิม พร้อมทีมสร้างชุดเดิมที่กลับมาอีกครั้ง และมือเขียนบทซึโยชิ อิอุจิ ที่ตั้งใจจะสร้างภาคต่อให้ทั้งกลัวขึ้นและซึ้งขึ้นกว่าภาคแรก Crimson Butterfly เล่าเรื่องของสองพี่น้องมิโอและมายุอามากุระ ที่หลงเข้าไปในหมู่บ้านลึกลับกลางป่า ซึ่งทั้งหมู่บ้านนั้นถูกพิธีกรรมฝาแฝดที่ล้มเหลวในอดีต ในตำนานของหมู่บ้านนี้มีความเชื่อว่าทุกๆ ปีต้องมีคู่ฝาแฝดหญิงถูกเลือกมา เพื่อทำพิธีปลดปล่อยวิญญาณชั่วร้าย ด้วยวิธีที่โหดร้ายและเศร้าสุดๆครับ และเมื่อมิโอกับมายุเดินหลงเข้าไปในหมู่บ้านนั้น เหตุการณ์ในอดีตก็เริ่มจะซ้ำรอยขึ้นอีกครั้ง เหมือนพวกเธอกำลังถูกบังคับให้ทำพิธีกรรมต้องสาปนี้ซ้ำในยุคปัจจุบัน ในภาคนี้คือมันไม่ได้เน้นแค่ความกลัวแบบผีโผล่แต่เป็นความกลัวที่มาพร้อมความผูกพัน เพราะตลอดทั้งเกม เราจะเห็นมิโอพยายามปกป้องมายุที่เริ่มถูกบางอย่างควบคุมจิตใจไปทีละน้อย การถ่ายภาพผีด้วย Camera Obscura ยังเป็นกลไกหลักเหมือนเดิม แต่ที่เจ๋งกว่าภาคแรกคือ มันถูกออกแบบให้ลึกขึ้นและกดดันขึ้น จังหวะการชัตเตอร์ต้องแม่นกว่าเดิม ผีเคลื่อนไหวไวขึ้น และบางครั้งมันไม่โจมตี แต่ยืนมองเฉยๆ ภาคนี้ยังได้ศิลปินสาวซึกิโกะ อามาโนะมาร้องเพลงธีมชื่อว่าโช หรือแปลว่าผีเสื้อ ซึ่งทั้งชื่อเพลงและเนื้อหาก็ผูกกับสัญลักษณ์หลักของเกมที่บินวนอยู่รอบๆหมู่บ้าน คอยนำทาง หรือบางครั้งก็ล่อลวง และขอบอกเลยว่าเสียงของอามาโนะในเพลงนี้มันทั้งเศร้าทั้งหลอน จนกลายเป็นหนึ่งในเพลงธีมเกมญี่ปุ่นที่มีเอกลักษณ์ที่สุดในยุคนั้น หลังจากเกมออกไป มันได้รับคำชมอย่างล้นหลามครับ ทั้งจากนักวิจารณ์และแฟนเกมทั่วโลก หลายคนยกให้ Crimson Butterfly เป็นหนึ่งในเกมสยองขวัญที่ดีที่สุดตลอดกาล บางคนถึงขั้นบอกว่ามันคือ Silent Hill เวอร์ชันญี่ปุ่นแท้ที่เน้นความรู้สึกมากกว่าความรุนแรง ภาคนี้ยังมีเวอร์ชันขยายบน Xbox ที่เพิ่มฉากใหม่ และตอนจบลับ รวมถึงรีเมคสำหรับ Wii ในปี สองพันสิบสอง ที่อัปเดตกราฟิกและระบบการควบคุมให้เข้ากับ motion ของเครื่อง ซึ่งแฟนๆ ก็ยังยืนยันเหมือนเดิมว่า ไม่ว่าจะเวอร์ชั่นไหน Crimson Butterfly คือภาคที่สวยงามและโหดร้ายที่สุดของซีรีส์นี้ หลังจากเรื่องราวอันสะเทือนใจจบลง ซีรีส์ Fatal Frame ก็ยังไม่หยุดพาเราไปสำรวจฝันร้ายใหม่ และครั้งนี้มันลึกกว่าเดิม เพราะเรากำลังจะเข้าไปใน Manor of Sleep Fatal Frame สาม The Tormented ภาคที่ สาม ของซีรีส์ เปิดตัวในปี สองพันห้า บน PlayStation สอง โดย Tecmo อีกครั้ง พร้อมทีมสร้างชุดเดิม เกมนี้เกิดขึ้นหลังจากเหตุการณ์ของสองภาคแรก เรื่องราวโฟกัสไปที่ สาม ตัวละคร ที่แต่ละคนสูญเสียคนที่รัก และถูกดึงเข้าสู่โลกเหนือธรรมชาติภายใน Manor of Sleep นี่คือจุดเด่นของภาคนี้ครับ แทนที่จะโฟกัสแค่ตัวละครเดียวแบบภาคก่อนๆ แต่ละตัวละครใน The Tormented มีความสามารถและจุดเด่นแตกต่างกัน เช่น บางคนโจมตีได้แรงขึ้น บางคนเน้นลอบเร้น ซึ่งเพิ่มมิติในการเล่นและการสำรวจ และ Manor of Sleep เองก็ไม่ได้เป็นเพียงบ้านร้างธรรมดา แต่เป็นโลกแห่งความฝันที่เชื่อมโยงกับความทรงจำ ความสูญเสีย และความกลัวส่วนตัวของแต่ละตัวละคร ทำให้ทุกมุมของคฤหาสน์เต็มไปด้วยความรู้สึกไม่สบายใจแบบฝังลึก ในแง่การเล่น กล้อง Camera Obscura ยังคงเป็นกลไกหลัก คุณยังต้องถ่ายผีเพื่อป้องกันตัว แต่คราวนี้การจัดการแต่ละผีต้องใช้กลยุทธ์มากขึ้น เพราะแต่ละตัวละครมีจุดแข็งจุดอ่อนไม่เหมือนกัน เมื่อเกมวางจำหน่าย แม้จะไม่ได้เปลี่ยนแปลงระบบการเล่นอย่างมากนัก แต่ก็ได้รับคำชมอย่างดีในเรื่องบรรยากาศและเนื้อเรื่อง โดยนักวิจารณ์หลายคนชื่นชมว่ามันเป็นความต่อเนื่องของซีรีส์ที่คงเสน่ห์และความหลอนอย่างลงตัว เพลงธีมของภาคนี้ยังได้ซึกิโกะ อามาโนะกลับมาสร้างบรรยากาศด้วยเสียงเพลงอันลึกและเศร้ากับโทนของเรื่องราวได้อย่างสมบูรณ์แบบ หลังจากพาเราผ่านฝันร้ายของ The Tormented มาแล้ว ซีรีส์ Fatal Frame ก็ก้าวเข้าสู่บทใหม่ และครั้งนี้มันไม่ใช่แค่บ้านร้าง แต่เป็นเกาะร้างที่เต็มไปด้วยความลึกลับและคำสาป Fatal Frame Mask of the Lunar Eclipse ภาคนี้เปิดตัวครั้งแรกในปี สองพันแปด สำหรับเครื่อง Wii โดยความร่วมมือของ Tecmo Nintendo เอส พี ดี และ Grasshopper Manufacture ถือเป็นครั้งแรกที่ซีรีส์นี้ก้าวเข้าสู่เครื่องคอนโซลของ Nintendo ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญสำหรับซีรีส์ เรื่องราวโฟกัสไปที่ สาม ตัวละครหลัก ลูกะ มินาสุกิ และมิซากิ อาโซ สองสาวที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับพิธีลับจนสูญเสียความทรงจำ และโชชิโร่ คิริชิมะ นักสืบผู้ช่วยชีวิตพวกเธอ เกมจะพาผู้เล่นสำรวจเกาะที่ถูกทิ้งร้างและเต็มไปด้วยวิญญาณร้าย โดยกลไกหลักยังคงเป็น Camera Obscura ที่เรารู้จักดี แต่บรรยากาศและสภาพแวดล้อมถูกออกแบบให้ใหญ่และซับซ้อนมากขึ้น ภาคนี้ตัวเคสุเกะ คิคุจิ เห็นฮาร์ดแวร์ของ Wii เขากับมาโอโตะ ชิบาตะตัดสินใจกลับมาดูแลภาคนี้อีกครั้ง โดยครั้งนี้มีโกอิจิ ซูดะจาก Grasshopper Manufacture มาร่วมกำกับ เขียนบทและออกแบบ ซึ่งทำให้กระบวนการพัฒนาเต็มไปด้วยความสร้างสรรค์ แต่ก็วุ่นวายมากเช่นกันครับ ทีมนักพัฒนาจึงได้ลองปรับสูตรเดิมของซีรีส์ให้เหมาะกับ Wii ไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนไหว การควบคุม และการสร้างบรรยากาศ แต่แน่นอนว่ามีเสียงวิจารณ์เรื่องการควบคุมอยู่บ้าง เนื่องจากกลไกบางอย่างยังคงคลาสสิกแบบเดิม เรื่องดนตรียังคงเป็นผลงานของซึกิโกะ อามาโนะซึ่งกลับมาสร้างเพลงธีมปิดให้เกม ทั้งยังคงบรรยากาศหลอนและเศร้าเหมือนกับภาคก่อนๆ เพลงของเธอช่วยเน้นความลึกซึ้งและความเศร้าของตัวละครที่สูญเสียความทรงจำ สำหรับแฟนซีรีส์ เกมนี้ถือเป็นภาคที่ขายดีที่สุดบนเครื่องคอนโซลจนถึงขณะนั้น และได้รับคำชมทั้งจากนักวิจารณ์ญี่ปุ่นและฝั่งตะวันตกในเรื่องบรรยากาศและกลไกการเล่น แม้ว่าบางคนจะยังติดปัญหาการควบคุมของ Wii แต่ไม่สามารถปฏิเสธได้ว่าภาคนี้สร้างความทรงจำใหม่ให้แฟน Fatal Frame ได้อย่างยาวนาน นอกจากนั้น Remaster ของ Mask of the Lunar Eclipse ที่ออกในปี สองพันยี่สิบสาม สำหรับคอนโซลยุคที่ แปด และ เก้า รวมถึง Windows ก็ช่วยให้เกมนี้เข้าถึงผู้เล่นทั่วโลกอีกครั้ง แม้ระบบการเล่นบางอย่างจะดูเก่า แต่บทและงานศิลป์ของเกมยังคงได้รับคำชมอย่างต่อเนื่อง ซีรีส์ Fatal Frame ก็ไม่ได้หยุดอยู่แค่คอนโซลใหญ่ ครั้งนี้จะเข้าสู่โลกของพกพาและ เอ อาร์ กับ Spirit Camera The Cursed Memoir ภาคนี้ออกมาในปี สองพันสิบสอง สำหรับ Nintendo สาม ดี เอส และถือเป็นสปินออฟของซีรีส์ Fatal Frame gameplay หลักยังคงใช้คอนเซปต์ของ Camera Obscura แต่ครั้งนี้แปลงร่างเป็นกล้องของ สาม ดี เอส พร้อมกับฟีเจอร์ Augmented Reality เอ อาร์ ผู้เล่นต้องใช้กล้อง สาม ดี เอส สำรวจสิ่งแวดล้อมจริงๆ และแก้ปริศนาเพื่อจัดการกับวิญญาณร้าย แต่แม้ไอเดียจะสดใหม่และน่าตื่นเต้น ผลตอบรับจากนักวิจารณ์กลับออกมา ค่อนข้างผสมและไม่ค่อยดีเท่าไหร่ หลายคนชี้ว่าปริมาณคอนเทนต์น้อย และการใช้ เอ อาร์ ยังไม่ราบรื่นเท่าที่ควร อย่างไรก็ตาม Spirit Camera เป็นอีกความพยายามของซีรีส์ในการนำความสยองขวัญแบบ Fatal Frame มาปรับให้เข้ากับเทคโนโลยีใหม่ และทำให้แฟนๆ ได้สัมผัสการเล่นที่แตกต่างจากภาคหลัก Project Zero สอง Wii Edition หรือที่ญี่ปุ่นรู้จักในชื่อ Zero Shinku no Sho ภาคนี้เปิดตัวในปี สองพันสิบสอง เป็นรีเมคของ Fatal Frame สอง Crimson Butterfly ภาคที่เรารู้จักดี โดยยังคงโฟกัสเรื่องราวของสองพี่น้อง มิโอ และมายุ อามาคุระ ที่ติดอยู่ในหมู่บ้านผีสิง และต้องเผชิญกับคำสาปจากพิธีล้มเหลว เกมเพลย์ยังคงใช้กล้อง Camera Obscura เป็นเครื่องมือหลักในการต่อสู้กับผีร้าย แต่สิ่งที่แตกต่างคือเวอร์ชัน Wii ได้เพิ่มเนื้อหาใหม่ เช่น ตอนจบเพิ่มเติม และมินิเกมมุมมองบุคคลที่ หนึ่ง แบบ On Rails ซึ่งเพิ่มความตื่นเต้นและความหลอนแบบ Interactive ให้กับผู้เล่น ทีมพัฒนายังคงใช้ผู้สร้างเดิม และนำแนวคิดที่ไม่ได้ใช้จาก Mask of the Lunar Eclipse มาปรับใช้ ทำให้เกมมีบรรยากาศใหม่ ตัวละคร และสถานที่ถูกออกแบบใหม่เพื่อให้เหมาะกับ Wii เพลงธีมก็ยังคงได้ซึกิโกะ อามาโนะกลับมาสร้างเสียงดนตรีอันหลอนและเศร้าเหมือนเดิม แต่เป็นเพลงใหม่ที่เข้ากับเวอร์ชันรีเมคนี้โดยเฉพาะ นักวิจารณ์โดยรวมชื่นชม การปรับปรุงระบบการเล่นและเนื้อหาใหม่ แต่ก็มีเสียงบ่นเรื่องการควบคุมของ Wii และภาษาอังกฤษที่ไม่ค่อยลงตัวนัก อย่างไรก็ตามสำหรับแฟนซีรีส์ที่อยากสัมผัส Crimson Butterfly อีกครั้ง ในมุมมองใหม่ภาคนี้ถือว่าตอบโจทย์มาก และแล้วเราก็มาถึงบทสรุปของซีรีส์ Fatal Frame บนคอนโซลหลัก Fatal Frame Maiden of Black Water ภาคที่ ห้า และถือเป็นการประสานทุกสิ่งเข้าด้วยกัน ทั้งเรื่องราว บรรยากาศ และระบบการเล่น Maiden of Black Water เปิดตัวครั้งแรกบน Wii U ในญี่ปุ่นปี สองพันสิบสี่ และตามมาด้วยเวอร์ชันทั่วโลกในปี สองพันสิบห้า ก่อนจะมี Remaster สำหรับเครื่องยุคที่ แปด และ เก้า รวมถึง Windows ออกในปี สองพันยี่สิบเอ็ด โดยครั้งนี้ Koei Tecmo ทำหน้าที่เผยแพร่เอง เช่นเดียวกับภาคก่อนๆ เกมพาผู้เล่นเข้าไปในพื้นที่เต็มไปด้วยผีร้ายที่ต้องต่อสู้ด้วย Camera Obscura แต่คราวนี้มี Post End Game Story ที่นำตัวละครอายาเนะจากซีรีส์ Dead or Alive มาร่วมปรับเปลี่ยนกลไกการเล่น ทำให้แฟนๆ ได้สัมผัสความหลอนแบบข้ามจักรวาลซีรีส์ เรื่องราวของเกมตั้งอยู่บนเทือกเขาฮิคามิ สถานที่เต็มไปด้วยเหตุการณ์เหนือธรรมชาติ มีพิธีกรรมโบราณเพื่อปิดผนึก Black Water พลังชั่วร้ายที่ทำลายวิญญาณรอบๆ และเชื่อมโยงกับชะตากรรมของโอเซคุโรซาวะชายผู้เป็น Shrine Maiden ของเรื่อง การวางแผนพัฒนาเริ่มขึ้นตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด ระหว่างการทำรีเมค Wii ของ Fatal Frame สอง Crimson Butterfly โดยเคซุเกะ คิคุจิเสนอไอเดียหลังเห็นว่า Wii U Gamepad สามารถใช้เป็น Camera Obscura ได้อย่างลงตัว ซึ่งทำให้ทีมสามารถนำความหลอนแบบ Interactive มาใช้เต็มที่ เพลงธีมก็ยังคงเป็นซึกิโกะ อามาโนะที่แฟนๆ รู้จักดี สร้างบรรยากาศเศร้าและหลอนเหมือนภาคก่อนๆ เมื่อเปิดตัวบน Wii U เกมได้รับคำชมอย่างมากในเรื่องการใช้ Gamepad และบรรยากาศมืดมน แต่ก็มีเสียงวิจารณ์เรื่อง เรื่องราว การเดินเรื่อง และการควบคุม ส่วน Remaster ก็เจอคำวิจารณ์ผสม โดยจุดที่แฟนๆ ติคือระบบการควบคุมและความน่ากลัวที่ลดลง จนถึงตอนนี้นะครับ Fatal Frame ทั้งซีรีส์ก็ขายรวมกันได้ราวๆ หนึ่งจุดสาม ล้านชุดทั่วโลก ซึ่งถ้าดูตัวเลขอาจไม่เยอะมาก แต่สิ่งที่ซีรีส์นี้ทำได้คือทิ้งร่องรอยไว้ในประวัติศาสตร์ของวงการเกมสยองขวัญแบบไม่มีใครลืมได้ง่ายๆเลย ซีรีส์นี้ยังเคยมีโปรเจกต์สุดแปลกที่ชื่อว่า Zero สี่ ดี อีกด้วย ตอนนั้นเป็นช่วงโปรโมทภาค Crimson Butterfly ในปี สองพันสี่ ทีมงาน Tecmo ก็เลยสร้างเครื่องจำลองความกลัวแบบ สี่ ดี อีกขึ้นมาในโตเกียว ผู้ชมสามารถเข้าไปนั่งดูฉาก ซี จี จากเกมในโรงแบบพิเศษ ที่ทั้งภาพ เสียง และแรงสั่นสะเทือนจะทำงานพร้อมกัน เหมือนคุณกำลังอยู่ในเกมจริง ๆ แล้วความหลอนของ Fatal Frame ก็ยังถูกขยายต่อไปในรูปแบบของมังงะด้วยนะครับ ปี สองพันสิบสี่ มีมังงะเรื่อง Fatal Frame Shadow Priestess เขียนโดย ชิน คิบายาชิ เรื่องนี้ถูกปล่อยพร้อมกัน ทั้งในญี่ปุ่นและต่างประเทศผ่านเว็บของ เดนเอ ซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกที่แฟรนไชส์นี้ถูกขยายไปในรูปแบบการ์ตูนอย่างเป็นทางการ และแน่นอนครับ มันยังคงกลิ่นอายของความหลอน สไตล์ Fatal Frame แบบเต็มๆ และปี สองพันสิบสี่ Fatal Frame ได้ถูกดัดแปลงเป็นภาพยนตร์คนแสดงในชื่อ เกคิโจบัง Zero หรือ Fatal Frame The Movie กำกับโดย มาริ อาซาโตะ ผู้กำกับหญิงที่ถนัดทำหนังแนวจิตหลอน และสัญลักษณ์แน่น ๆ หนังเรื่องนี้ดัดแปลงจากนิยาย Fatal Frame A Curse Affecting Only Girls ของเอจิโอซึกะ ซึ่งตีพิมพ์ออกมาก่อนหนังไม่กี่เดือน โทนของมันจะต่างจากเกมนิดหน่อย แต่ยังคงเนื้อหาแบบ J-Horror ที่เน้นความหลอนแบบเงียบๆ และบรรยากาศอึดอัดจนคุณรู้สึกเหมือนมีใครอยู่ในห้องเดียวกับคุณตลอดเวลา แต่ที่น่าตกใจยิ่งกว่านั้นคือ ฮอลลีวูดเองก็เคยจะทำ Fatal Frame ตั้งแต่ปี สองพันสาม DreamWorks เคยประกาศสร้างหนัง Fatal Frame ฉบับอเมริกัน โปรดิวเซอร์คือจอห์น โรเจอร์ส และมีข่าวว่าสตีเวน สปิลเบิร์กเองยังช่วยดูบทให้อีกด้วย ตอนนั้นถึงขั้นจะเริ่มคัดตัวนักแสดงกันแล้ว แต่สุดท้ายโปรเจกต์ก็เงียบหายไป จนอีก สิบ กว่าปีต่อมา ในปี สองพันสิบสี่ ตอนที่ภาค Maiden of Black Water ถูกเปิดตัว ทีมผู้สร้างก็ออกมายืนยันว่าโปรเจกต์หนัง Fatal Frame Hollywood ยังอยู่ และคราวนี้ได้ผู้กำกับคริสตอฟแกนส์คนทำ Silent Hill เวอร์ชันหนังมารับหน้าที่ถ่ายทอดความหลอน ที่เด็ดคือ เขาบอกว่าเนื้อเรื่องจะยังเกิดในญี่ปุ่น เพื่อเก็บบรรยากาศบ้านผีญี่ปุ่นแบบต้นฉบับไว้ ไม่ย้ายไปอเมริกาเหมือนหนังผีหลายเรื่องที่มักจะทำพังกันไปก่อนหน้านี้
และนั่นแหละครับคือการเดินทางของ Fatal Frame ซีรีส์เกมสยองขวัญที่กลายเป็นตำนาน ตั้งแต่ภาคแรกที่สร้างความหลอนให้กับผู้เล่น ภาค สอง Crimson Butterfly จนไปถึง Maiden of Black Water ที่รวมทุกองค์ประกอบของซีรีส์เข้าไว้ด้วยกัน ไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนตัวยง หรือเพิ่งเข้ามาสัมผัส Fatal Frame ครั้งแรก สิ่งที่คุณจะได้คือประสบการณ์สยองขวัญญี่ปุ่นแท้ๆ ที่ทั้งตึงเครียด ลึกลับ และเต็มไปด้วยแรงบันดาลใจ ซึ่งทำให้ซีรีส์นี้ยังคงอยู่ในใจเหล่าแฟนๆ เกมทั่วโลก
ขอบคุณที่รับฟังกันจนจบครับ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากรายการ Iconic-Q Podcast แล้วพบกันใหม่ตอนหน้าครับ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันในช่วงเวลานี้ สวัสดีครับ